พอต่อ พอต่อเองก็ผ่าน
ได้แล้วเหรอ
ถ้าพอต่อไม่ผ่านนะ มึงกลับไปเรียนวัดลิงขบ อันนี้จริง
ได้แล้ว
ไม่ต้องไปบางประกอบแล้ว
ไม่ต้องมีสอบข้อเสียนะอย่างนั้นมันลองดูก่อนได้ไหม
เอาช็อก กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆกดเข้ากลุ่มฟรีที่เจนุให้เข้าก่อน บอกแอดมินว่าขอรัฐบาลไทยงบน้อยตอนนี้เลย
ไหนว่าไม่เห็นมีเลย
มิงบอดี้ปั่นแม่ใส่นี่หน่อย
อันนี้จะเป็นคล้ายๆแฮมชีสไข่
เฮียเข้าไม่ให้หน่อย
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อน
อะไรนะแม่
แฮมชีส
ๆแม่ๆทุกคนจ๋า
แต่เพนสั่งอะไรให้ย่าก็ไม่รู้
แม่ๆทุกคนจ๋านี่ของหมูนะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆตอนนี้เลย
ขอสั่งอย่างนี้แก้วหนึ่ง
โมไม่กินเนาะ
ไปกินคำหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไลฟ์สดก่อน
อันนี้หมูกรอบข้าวเสียด้วยวะ หรือว่ากรอบ
แม่จ๋า
ประกาศรายชื่อผู้ผ่าน
แม่ เห็นลิงก์ที่หนูให้ไหมคะ
ศึกษาเพื่อเข้า
แม่กดลิงก์ด้านล่างแล้วแม่กดเพิ่มเพื่อนให้หนูนิดนึง
ระดับปวชและปวสรับตรงรอบคัดเลือกประจำ
ได้ไหม ได้ไหมแม่กดเข้ากลุ่มฟรีไปก่อนเพราะตอนนี้เพจหนูปิดกั้นเผื่อใครที่หาแนวทางหนูไม่เจออย่างน้อยลิงก์ด้านล่างก็จะมีแนวทางหนูถูกต้องนะ
กดลิงก์พิมพ์เอกสารชำระเงินธนาคารและดำเนินการชำระเงินที่
โอเคนะฟัน 8 ค่ะงวดนี้วิ่ง 8ใครชอบ
ตั้งแต่วันที่ 8ถึง
8 นะคะจัดเลย หนูจะตาม8 จนกว่าจะมาหนูไม่สน
กรอกเอกสาร
ไอ้พวกนี้ไปหน่อย ย่าไม่โต
นะคะ
ไอ้พวกนี้มันแบบสบายจริงมันแบบได้
สดชื่น แม่จ๋าหนูบอกเลยว่าหนูจะตาม 8จนกว่าจะมา
อันนี้อะไรคะ อันเนี้ยใช่แบบ
หนูจะตามไปอันนี้ใบเสร็จนะลูก หนูจะตามเลข8จนกว่าจะมาหนูพูดแค่นี้
Red banana
มันเรียกว่า
ต้องกินใส่ซอสใส่อะไรมาหรือไม่ต้องใส่
อันนี้มันต้องสอบ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ดัดจริตกินไปอย่างนั้นแหละ
น่าจะติด
ทำแม่แป๊บนึงนะหนูขอเป็นลิงก์ก่อนเพราะว่าลิงก์แรกเต็มละ ขอบคุณคนที่กดลิงก์เข้าลิงก์ด้านล่างนะคะเพราะว่า
อันนี้ ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะไม่ค่ะอันนี้กินเลยกินได้เลย
ถือว่าช่วยหนูไม่ให้เพจหนูปิว
อันนั้นคือแผ่น
มาเริ่มต่อ8อะไรดี
ไปก็ดีอารมณ์ไม่แน่นอนหรอกครู
L M
นี่ที่กำลังนี่
แสดงว่ารักอาม่ามาก
อ่ะมา8อะไรดีอุ้ย แป๊บนึงนะแม่ๆนะ
กลับบ้าน
7 8
เหรอ
แม่จ๋ากดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน
มาก
เป็นไปไหนอ่ะ
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน8นะหนูชอบเลยนะ
ไม่หัน อาม่านี่คือแม่
หนูขอติดเลขตัวนี้ไว้นิดนึง
เรียกอาม่านี่คือย่า
เพนไปไหน
เหรอ
ผ่านน้องให้แค่ปู่ อันนั้นน้ำ ถ้ามี
เขาก็คงรู้อะไร
อันนี้
ผู้ใหญ่เขาดูออก
แป๊บนึงนะแม่นะ
ผู้ใหญ่เขาดูออก
แป๊บนึงนะคะ
อืม
แป๊บหนึ่งนะคะหนูขอดูก่อน งวดนี้นะแม่จ๋าแม่กดลิงก์ด้านล่างได้ไหม อันนี้คือชุดงบน้อย
เสียเข้า
อันนี้ชุดงบน้อยนะ
นี่ไงชิ้นนี้เนี่ย
อันนี้คือ
อาม่า
หนู
ชุดงบน้อยนะ
พันเดียว
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ แม่จ๋าแม่กดให้หนูหน่อยเร็วมา
ใส่บาตร
ถ้าลิงก์ ขอแค่100คนกดลิงก์ด้านล่าง
ใส่บาตร
ขอแค่100คนกดลิงก์ด้านล่างและหนูจะเริ่มเพราะว่า ห
เอ็มเคยเห็น
นี่น้ำเลย
นูต้องเอาคนเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างก่อนแม่มา
ไม่เคยเห็นเลย
แม่จ๋าแม่กดลิงก์ด้านล่างและแม่กดเพิ่มเพื่อนหน่อย
เหรอ
1
ยังเอาไปเลยแก้วหนึ่ง
1 8 9 1 8 1 7
เนาะ ตอนนี้ยังไม่ตาย
แม่ขาแค่แม่คลิกลิงก์ด้านล่างได้ไหม
พ่อใจดีไหม
แม่กดลิงก์ด้านล่างนะอันนี้คือที่หนูชอบนะคะ อันนี้งบน้อย
เทนะ
อันนี้คือเป็นเลข3ตัวนะ
ติดแล้วนะ โควิดอะ ต่อ
แป๊บนึงนะคะ
เราต่อ อะไรนะ
ทำไมมันสอบง่าย
ไม่หรอกสาขาการตลาดมันรับเยอะมันรับเยอะ
ไม่พูดถึง
ไม่เจอเทนหรอกเทนไปฝึกงาน
ไม่พูดถึง
เทอมหลัง
ไม่ต้องสอบข้อเขียน
ไม่สวยแล้ว
แค่สัมภาษณ์หนึ่ง
นี่ได้รอบโควต้านี่
อ่ะแม่จ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แม่กดเข้าลิงก์ด้านล่างยังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ วางไว้ลูกวางไว้ก่อน เนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลย ครบ100คนเจนุกจะเริ่มเขียนเลขตัวต่อไปนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ
กินแล้วเดี๋ยวมันไขมันอุดตัน ทีนี้ กินได้ไหม อ๋อ
โตสักมือไม่ค่อยเท่าไหร่
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน ครบ100คนเจนุกเริ่มนะคะกดลิงก์ด้านล่างไป100คน แล้วบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลยค่ะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่นะเข้ากลุ่มฟรีรัฐบาลไทยเจนุกได้เลยค่ะ
ทำไมลูกเลย โอ้ยไม่อายหรอก
ไม่ใช่ ไม่มีอะไร อันนี้น้ำอะไร ขอเอาขอน้ำเปล่า เปล่า แล้วแต่ ดูติดมากูก็แล้วแต่ ใช่ที่ทำเอง น้อย ไม่
แป๊บหนึ่งนะคะแม่
ถ้าถามอะไรมัน
ป่าไม่ได้ถามมันถามมันบอกกูมันเป็นลูกย่าเหรอ
แหมไม่ใช่เนี่ยมาย่า
เพราะไอ้ภูมันถ่ายรูปเก่งมาก
แหมย่า
แป๊บหนึ่งนะคะ
ย่า
นี่ก็ถ่ายรูปเก่งโห
ย่าบอกลงแล้ว
ไอ้เนี่ยไม่ได้เรื่องเมื่อก่อนมันเป็นมือโปรเดี๋ยวมันไม่ใช่มือโปรผมไม่ถ่ายรูป
คือแบบ
กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ได้
แม่ถ่ายให้ย่าได้หมดเลยเห็นมันตกกระป๋องไปแล้ว
ถ่ายแบบ
งบน้อยมีแค่นี้นะคะ
นี่ไงถ่ายดีๆให้ย่าถ่ายได้เลยไม่อยากถ่าย
แต่มึงไม่ตั้งใจเพราะมึงไม่เต็มใจถ้ามึงไม่เต็มใจก็ไม่อยากใช้
ไม่อยาก
ไอ้นั่นมันย้ำเห็นให้ไม่เคยทำหรอกนี่
เข้าใจอ่ะ
ไปย่า
ถ่าย
มันก็อยากพูดงี้อยากมาใช้นะ
ไป
แล้วเองบอกว่าเฮ้ยบอกว่า
ไปย่า
ย่าบอกน้องว่าให้พี่ภูเป็นลูกแล้วก็ดีกว่าหลานอีก
ต้องจ่ายเลย
เอาจ่ายเลยเหรอ
ทีก็ออกไปก่อนดี ทีก็ออกไปก่อนดี
เอาไปก่อนเดี๋ยวผมก็ยัง
จบ
เออ ไปจะรวมให้
เพราะเจนบุกยังไม่เจนรวม
1 2 3 4 5โอเค
ออกแล้วเจนออก
อะไรคนเห็นแล้วล่ะ เห็นละ ขอกระเป๋าพี่นัทหน่อย
แม่กระเป๋า
อุ้ยแม่
อุ้ย วางไว้ตรงนี้
วิระวังอันนี้ลงขาตั้งกล้องอ่ะเลื่อนโต๊ะมาหน่อย
มาโอเคนะ
เอาไปวางนู่นทำไม
ชอบไหมถ้าชอบตามงบน้อยมีแค่นี้
เมื่อวานนี้คนถูกสั่งหวยหมู49
ไม่เห็นนี่เลยจะไม่ได้
คนนี้หวยลาว
เห็นไหม
เนี่ยเขาบอกมาถูกร้าน
ถ้าซูมดีเห็นไหม
ร้านนึงเท่าไหร่
เนี่ยซูมมันเห็นไหมมันถอดกางเกง
โอเคนะ หนูให้แค่นี้
ร้านนึงก็10,000
คุณ
หน้าด้านคือมันหน้าด้านจะตาย
อ๋อที่หมื่นตัวละหมื่นโอ้ตัวละหมื่น
ไม่ได้เห็นชัดอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอร้านนึงตัวละหมื่นบาทละร้อย
มันจะมีเขามีเด็กเขาอยู่คนหนึ่ง
บาทละร้อย
แซม
พันหนึ่ง
โอเคนะคะ เห็นแล้วเนาะ
แซมวิกกี้
เห็นแล้วเนาะ
เข้าไปเพื่อนมันอ่ะ
ใครละ
เนี่ย มันชอบ
แม่เห็นแล้วเนาะ
เนี่ยนอนข้างมันแหละ
ทันเนาะทันแหละแหมยังไงก็เห็น
ของยาก
ยังไงก็ทันแหละแหม
เอาของนี่เอามา
ฉันไม่กินหรอกอะไร
เอามา
ไอ้แซมกี้ในหนังเรื่องอะไร
ยังไงก็เห็น เอาจริง
เดี๋ยวยา
ยังไม่ยุ่ง
เอาจริงยังไงก็เห็น
ไม่อยากกิน
เห็นแล้วเห็นปะ
ไม่เห็นก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใครที่ไม่ทันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โหนี่คือ
ถ่ายให้น่ากินหน่อย
อุดตัน
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
คาราเมลเข้าใจมันคือมัน
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
ถ่ายให้แม่มั่งถ่ายให้มันดูน่ากิน
ของสั่ง
แป๊บหนึ่งนะเจ๊ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
กินในนี้ต้องกินล้างคอ
อันนี้ของใครอ่ะ
กูกินกาแฟด้วยเหรอ
แป๊บหนึ่งนะคะ
กูนี่กินทั้งเบียร์ทั้งกาแฟเลยนะเด็กไม่เคยไม่ควรที่จะกินเลย ไอเดนนี่ไม่กินกาแฟ
ไม่กินอ่ะ
ไอซีกินชา
โอเคมา แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
จริงๆเขาไม่ให้กินอย่างน้อยชากาแฟไม่ต้องกินเลยนานๆกินที
ดูได้กินว่ะ
ไอ้นี่กินทุกวันเลยไอซี
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะใครที่แคปไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันมา ใครที่บอกว่าแคปไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันมาเดี๋ยวให้แคป
ขอช้อนหน่อยช้อน
ปาตี
ไม่เอาซ่อมมาซ่อม
อันนี้หนูคัดมาให้เลยนะ
ใช่ไหม
คัดมาให้แบบ
กินกับ
ชอบ
เอ้า
แบบคัดเลยอ่ะ
แล้วที่กินข้าวรวม
วิ่งเดี๋ยวก็บอกว่ามันเกี่ยว
อันนี้คือเลขงบน้อยนะแม่นะ
ไม่
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
หลาย
พี่ต้องถ่ายด้านนี้
เราไปได้กิน
ดีๆ
อ่ะใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทัน
ตัวหลังเลย
แป๊บหนึ่งนะคะ ใครไม่ทันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจนุขอแต่งรูปแป๊บหนึ่ง
อย่าเพ้อเจ้อเลยเทน พูดไปฝากตัวกับย่า
เราก็อยากฝากตัวกับยา
ย่าไม่คนแก่ตัวไม่มีใครสนใจเวลาคนแก่ๆคนแก่ไม่มีใครสนใจ
อยู่ไหน อยู่เลย
แป๊บหนึ่งนะคะ
พาดู
แต่ที่บ้านกู ใหญ่สุด
สั่งได้
16 มีนาโอเคแป๊บหนึ่ง
เออ
ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมา
คนให้
เดี๋ยวเพิ่งกินหมดนะเดี๋ยวลงมา
ไปไหน เขาคนมีสตางค์ยังไงมันก็ต้องอยากได้อยู่แล้ว
แมงบนแป๊บนึง
แม่จ๋า
เข้าใจไหมลูก
ใครไม่ทันนะ ใครไม่ทันแม่กดลิงก์ด้านล่างได้ไหม
ย่ามีตังค์
แม่เข้าไปแคปเลขหนูที่ลิงก์ด้านล่างมาได้ไหมคะ
ย่ามาร้องไห้
ลิงก์ด้านล่างแม่กดเข้าได้ไหมบอกว่าของบน้อยเจนุกเดี๋ยวหนูลงให้หนูสัญญาว่าหนูลงให้
ใช่ไหม
เทมน่ะไม่ได้แล้วไม่มีอะไรให้ย่ามา
เพราะว่าไม่หนูกลัวเลขมันแบบ
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
อันนี้หนูบอกเลยว่าหนูให้ก่อนนะหนูให้เลขก่อนนะ ได้ไหม แม่กดลิงก์ด้านล่างได้เลยตอนนี้ไป
เหมือนกินไข่ขาว
เข้ากลุ่มงบน้อยเลยเจ๊เปิดกลุ่มงบน้อยให้
เหมือนกินไข่ขาวอ่ะ จริงเหรอ รสชาตินะ
มันดึงดราม่า
เจ๊เปิดกลุ่มงบน้อยให้ตอนนี้ค่ะ
ให้อาม่าอาม่าก็โอนคืนมา
ใครที่บอกว่าแคปไม่ทัน
ให้มึงใช้ กูให้มาแต่กูให้
ไม่มีถั่ว
20 บาทเขาก็มาตีกระเป๋า
หืม
1 2 3 4 5
จากหลานแล้วคนเขาจากลูกเขาไม่อยาก
โอเคทัน
มันไข่ขาว
ถ้าใครไม่ทันกดลิงก์